เฟิร์สเพิ่งเข้ามาเลย
ครับคุณเฟิร์สครับ
ครับผมกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
ว่ามามีอะไรไหม
มีปัญหาเรื่องการทำสมาธิครับพระอาจารย์ คือว่า ตอนเวลาทำสมาธิครับบางทีมันมักจะเจอ เสียงรบกวนนะครับคอยรบกวนแล้วมันจะทำให้หงุดหงิดนะครับ แล้วมันจะหงุด
เรา หาอะไรอุดหูได้ไหมล่ะใส่ที่หูฟังที่เราใช้ฟังเพลงเนี่ยใส่เข้าไป
ก็ ครับผม
แล้วก็มันก็จะลดเสียงเข้ามาได้
แล้วคือคราวนี้อยากจะถามพระอาจารย์ว่า จริงๆแล้วเราควรที่จะสู้กับเสียงหรือว่าเราควรจะหลีกหนีดีกว่าครับ
ถ้าเราไม่มีกำลังที่จะสู้เราก็ต้องหนีก่อนหนีไปตั้งนั่งตั้งหลักไว้ก่อนไปตั้งสติตั้งปัญญา
ครับ
ต่อไปถ้าเรามีสติมีปัญญาแล้วเราก็จะสู้กับเสียงต่างๆได้
ครับผม
ถ้าเบื้องต้นนี้ถ้าเราไปหาที่เงียบไม่ได้เราต้องอยู่ที่ต้องมีเสียงเราก็ลองใช้เอาอะไรมาอุดหูหน่อยก็ได้
โอ้
ลดเสียงลง
ครับ ก็ตอนนี้เวลากลางคืนเนี่ยผมก็จะใช้ที่บทเหมือนกันแต่ว่าถ้า เวลากลางวันผมเดินจงกรมเนี่ยครับ บางทีเสียงมันก็จะมาแบบไม่ทันตั้งตัวครับอาจารย์ เสียงดังๆเนี่ยครับ
ก็อย่าไปสนใจได้ไหมพุทโธพุทโธไป
ครับ
เวลามีเสียงมา ปล่อยมันปล่อยอย่าไปต่อต้านมันให้ต้องยอมหยุดเย็นต้องยอมเสียง ยอมให้มันดังไป
ครับผม
อย่าไปสู้กับมัน ปล่อยให้มันดังไป แล้วใจเราจะได้เย็นได้ที่ใจเราร้อนเพราะเราอยากจะให้มันหายใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
อย่าไปอยากเพราะเราห้ามมันไม่ได้เข้าใจไหม
ครับผม
มันเป็นอนัตตาเหมือนเสียงฟ้าร้องอย่างนี้
ครับ
นะ ต้องใช้หลักยอสามยอยอมหยุดเย็น ยอมแพ้เสียงอย่าไปสู้กับมัน
ครับผม ก็ประมาณนี้ครับพระอาจารย์
แล้วเราทำดูนะแล้วเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังเพื่อเกิดได้เป็นวิทยาทานต่อผู้อื่นต่อไป
ครับผม ครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
โอเค
ครับ
มีใครไหมไม่มีแล้วนะ คุณท่านหมอคุณหมออยากจะถามอีก